โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับเข้าสู่เดือนใหม่ด้วยนะครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลา 02:45 พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันอันดับ 18 อาร์เซนอล 57 แต้มจากการชนะ 18 เสมอ 3 แพ้ 3 เกมล่าสุด บุกไปเบียดชนะเลสเตอร์มา 1-0 นะครับสภาพทีมมิเกลอาร์เตต้ายังหมดสิทธิ์ใช้งานโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่กับกาเบรียลเชซุสที่ยังเจ็บยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆ น่าจะยึดเหมือนเดิมเลยครับดันกลางโทมัสปาเตกรานิตชาก้า แนวรุกเนี่ยบูกาโยซาก้ามาตินโอเดกาดนะครับแล้วก็รวมไปถึงกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็หน้าเป้ายังเป็นเลนโดทอสซานะครับเล่น false nine เหมือนเดิมนะครับในขณะที่เอเวอร์ตัน 21 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 13 ครับ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับวิลล่าไป 0-2 นะครับแอนดรอสทาวเซนยังเจ็บ แถมคืนวันนี้ต้องเช็คโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับ ตัวหลักจะอัดแดนกลางเหมือนเดิมครับอิซากานาเกอับดุลไลดูคูเร่อเล็กซ์อีโวบี้นะครับ ส่วนแนวรุกอามาดูโอนาน่าดไวท์แม็กนิวครับ ข้างหน้าก็น่าจะเป็นนิวเมาเปนะครับ เกมแรกที่เจอกันเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะมา 1-0 ครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลเป็นต่อเยอะแน่นะครับ เอาง่ายๆอาร์เซนอลหลังจากที่เป๋มาช่วงหนึ่งครับกลับมาชนะ 2 นัดติดในลีกนะครับในขณะที่เอเวอร์ตันฟอร์มยังเอาแน่นอนไม่ได้แพ้สลับชนะนะครับผมดูแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มกลับมาคืนฟอร์มครับเกมนี้เล่นในเอมิเรตด้วยครับมีโอกาสที่ดีที่อาร์เซนอลจะทำแต้มหนีห่างแมนซิตี้ออกไปอีกนะครับผมดูแล้วประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลสูงมากนะครับดังนั้นอาร์เซนอลจะยิงขาดถึง 2 ลูกได้ครับให้เชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย